โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูราคาของผลใหม่หรือว่าชื่อผลว่าผล T-Rex นั่นเองนะครับหรือว่าผลไดโนเสาร์เนาะที่หลุดออกมาอีกแล้วนะครับจาก Twitter นะครับของใครบางคนนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับต้องรอแอดมินนะครับ Blox Fruits อัปเดตอย่างเดียวนะครับถึงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ที่หลุดออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นสปง spoil อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็รูปผลเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับใครอยากดูแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตอนนี้นะครับผมช่อง brees Channel จะ เก้าแสน subscribe แล้วนะครับผมก็คืออยากจะ เก้าแสน sub ก่อนก่อนปีใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่วยกันนะครับ เก้าแสน sub เนี่ยพี่มีของแจกแน่นอนนะครับใครอยากได้ของฟรีนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่วยกันนะครับให้ครบ เก้าแสน ผู้ติดตามกันด้วยนะครับผมมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องของผลใหม่ผล T-Rex นะครับเป็นผลไดโนเสาร์เนี่ยนะครับมีอยู่จริงหรือเปล่าราคามาเท่าไหร่นะครับผมราคากี่ Robux นะครับมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก่อนจะไปดูผล T-Rex กันเนี่ยครับพี่ก็มีเว็บไก่ตันมาแนะนำสำหรับใครที่สนใจไก่ตันราคาถูกถูกถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับก็คือจะมีไก่ตันหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังไม่ผิดนะครับเว็บนี้ก็ขายไก่ตันหนึ่งบาทเลเวลตันนะได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับใครอยากรู้เวลาสต็อกสินค้าเนี่ยไปดูหน้าเพจเลดช็อปได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นไก่ตันยี่สิบเก้าบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยตอนนี้สินค้าเหลือ สองพันสี่ร้อย ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีไก่ตันสามสิบเจ็ดหมัดหกหมัดเจ็ดหมัดตึงๆนะครับผลชิเนะถาวรนะครับหรือว่าจะเป็นดาบคู่เด้งผลจิ้งจอกในกล่องนะผลมังกรในกล่องนะครับหรือว่าจะเป็นเผ่า วี สี่ tier หนึ่ง tier สิบมีหมดนะครับผมนี่ครับเผ่ากูลก็จะมีนะเป็นเผ่าที่ทำยากมากที่สุดตอนนี้ในเว็บนี้มีขายนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราตัดมาที่ Twitter เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับจากชายคนหนึ่งนะครับที่พี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับผมเขาได้โพสต์ไว้นะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่แปลภาษาให้ดูแล้วกันนะครับผมเขาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยนะครับผม Blox Fruits กิจเกมมิ่ง วาย ที หรือว่ายูทูบเบอร์คนนี้นะครับผมฉันได้แอบดูความลับมากมายนะครับผม <laughs> เขารู้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> เขารู้ความลับได้ไงวะเนี่ยนะครับผมก็คือ เขาขึ้นรูปมาแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นรูป รูปของผลนะครับผลมังกรว่างั้นเถอะนะครับก็จะมีตาสีแดงมีเขาสองเขามีเขี้ยวสองเขี้ยวหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าพี่ดูไม่ผิดนะนี่ครับ อ่าก็จะเป็นเหมือนหน้าไดโนเสาร์นั่นแหละนะครับชื่อว่า T-Rex นั่นเองนะครับในราคา สองพันสาม มร้อยห้าสิบ Robux นะครับหรือว่าตีเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสามแปด นะครับผม เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ราคาเนี่ยน่าจะเท่ากับผลช้างป่ะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะนะครับน่าจะเท่ากับผลช้างนะครับอันนี้ก็คือ ข้อมูลยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่าหรือหรือเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้นะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงกับผลนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รูปที่หลุดมาอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นรูปนี้รูปไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับอันนี้หลุดหลุดมาหลายวันละ นะครับผมก็หลุดมาสองรูปนะนี่ครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับสองรูปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าตามความคิดพี่เนี่ยนะครับ วันคริสต์มาสเนี่ยพี่ว่าน่าจะมา สองผลกับอีกหนึ่งอีเวนต์อันนี้พี่เดานะความคิดส่วนตัวนะใครคิดเหมือนพี่เนี่ยบวกหนึ่งมาได้เลยนะก็คือนะครับผลมังกรมาเป็นผลใหม่นะครับเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ผลไดโนเสาร์หรือว่าผล ไม่รู้เป็นชื่อ T-Rex หรือเปล่านะผลไดโนเสาร์จะเป็นผลใหม่มานะครับแล้วก็ผลมังกรจะเป็นผลที่ rework ปรับใหม่นะครับหรือว่าตื่น มานั่นเองนะครับแล้วก็อีเวนต์อีกอีเวนต์นึงก็จะเป็นอีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเองนะครับอันนี้พี่เดาความคิดส่วนตัวพี่นะครับส่วนใครที่มีความคิดตรงกันกับพี่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาสั้นๆนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ